ทุกครั้งที่ตู่แต่งหน้าตู่จะรู้สึกว่าเราต้องเป็นคนนั้น อย่างเช่นบาร์บี้เราก็ชวนเพื่อนมานั่งดูเลยค่ะ ดูว่าเขาทำหน้ายังไง เขามีความรู้สึกยังไงถึงพูดคำพูดนี้ออกมา เขามีลักษณะท่าทางแบบไหน inner เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพื่อที่เวลาที่เราแต่งหน้าออกมาแล้วอะคนดูจะได้เชื่อว่าเราเป็นคนนั้นจริงๆ เราไม่ได้แค่แต่งหน้าเป็นเขา แต่เราอยากเป็นเขาจริงๆอะค่ะ เวลาที่เราเริ่มแต่งหน้ามาที่หน้าของเราอะมันเหมือนการเปลี่ยนหน้าของเรา มันเหมือนเราเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่เราจะวาดให้เป็นใครก็ได้ พอเราแต่งเป็นคนนู้นเราแต่งเป็นคนนี้เราเห็นความสวยที่แบบหลากหลายมากๆ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าทุกคนคือคนที่สวย เราก็เป็นคนที่สวยเหมือนกัน <laughs> เป็น beauty blogger แล้วอะเราเราไม่ได้แค่เห็นตัวเองเปลี่ยนไป แต่ว่าเราเห็นคนอื่นเปลี่ยนไปด้วย พอเรารู้ในศาสตร์ของความงามมากขึ้นอะเรามองทุกคนสวยไปหมดเลย เรามองเราว่าเฮ้ยเราสวย เราเคยเราเคยโดนคนแซะใน Twitter ด้วยว่าแบบทำไมเราชอบชมตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกแปลกๆ แต่เรารู้สึกว่าการชมตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เราไม่ได้หลงตัวเองด้วย แต่เราคือการให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เรามาเริ่มแต่งหน้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยจากที่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าไม่ชอบเลย ปากเล็กเกินไป ตาก็เล็กเกินไปอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เรากลายเป็นเราชอบมันมาก เพราะเรารู้สึกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ทำให้เราอะแต่งหน้าเป็นใครก็ได้ การแต่งหน้ามันคือศิลปะอย่างหนึ่ง แล้วการที่เรามาทำ YouTube อะเราต้องจัดไฟ เราต้องดู composition คลิปอะไรเงี้ย คือเราเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าทำคลิปอะค่ะ เราจะไม่ดูแค่แสงสวยพูดโอเค อย่างตู่เคยแต่งเป็นสาวยุค ห้าสิบ อะไรเงี้ย เราก็ต้องทำ research เลยว่ายุค ห้าสิบ อะเขาใช้วิทยุของอะไร เขาใช้ม่านแบบไหน พื้นแบบไหน บางคลิปก็สนองตัวเองอย่างเดียว ไม่รู้หรอกว่าคนดูจะดูหรือเปล่า แต่ว่าอยากทำ <laughs> ยอดวิวอาจจะน้อย แต่เราเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาดูอ่ะ จะเห็นถึงความตั้งใจแล้วเขาก็จะได้เสพอะไรดีๆกลับไปแน่นอนอะไรเงี้ย เออ มันก็เลยเป็น passion ที่เราอยากทำเพื่อตัวเองด้วย แล้วก็อยากทำให้คนที่เขาชอบในสไตล์เดียวแบบเราอ่ะได้มาดูแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเขาชื่นใจในการได้มาดูเราแบบนี้ค่ะ ถ้าเริ่มแบบเริ่มฝึกแต่งหน้าจริงจังเลย ที่เริ่มมี reference เริ่มดูคนอื่นแต่งก็คือประมาณช่วงมสาม เพราะว่าตอนนั้นอะตู่ไปขายหนังสือที่ธรรมศาสตร์ ข้างๆก็จะเป็นร้านหนังสือที่แบบว่ามามาขายข้างๆกันอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเด็กแล้วก็แบบขอหนังสือมาอ่านหน่อยได้ไหมคะ <laughs> อะไรเงี้ยหนังสือเล่มนั้นก็คือของ Pony Makeup ค่ะ ก็คือเป็น beauty blogger ชาวเกาหลีที่ตอนนี้ก็มีชื่อเสียงมาก ซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำเป็น YouTube แต่ว่าตอนนั้นก็คือเขาทำเป็นหนังสือสอนแต่งหน้าอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ซื้อกลับบ้านด้วยเพราะว่าเล่มหนึ่งมันแพงมากแบบ สามสี่ร้อยอะไรเงี้ย เราก็แบบโหแพงมาก ก็ใช้การดูแล้วก็จำเอาว่าแบบเขาแต่งยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็กลับบ้านมาลองแต่ง เรารู้สึกว่าเราหยุดไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่เห็นวันที่เราจะหยุดเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าเราจะมาได้ขนาดนี้ เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเราเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะ พัฒนาตัวเอง คือเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวเองตลอด อยากพัฒนาฝีมือ เราไม่รู้หรอกว่าฝีมือเราจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ในวันที่เราเกิดมาเราก็ไม่ได้บอกว่าแม่ไม่สวย พ่อไม่หล่อทำไมพ่อผิวเข้มทำไมแม่ผิวขาวอะไรเงี้ยสุดท้ายคนที่ตั้ง beauty standard ขึ้นมาก็คือพวกเราเองทั้งนั้น แต่ทีเนี้ยพอเราอยู่ในจุดที่เรากลายเป็นว่าได้รับ beauty privilege นะคะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือใช้ความที่เราได้รับอย่างเงี้ย ทำให้มันมีประโยชน์ต่อไปด้วยการรณรงค์เพราะเรารู้สึกว่า เรายังเคยได้รับ privilege เลย ซึ่งเรากลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ปกตินี่ทั้งที่มันไม่ควรปกติ ทุกคนควรได้รับความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าทุกคนจะหน้าตาแบบไหนสีผิวแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราอยากรณรงค์ในตอนนี้ที่สุดก็คือรณรงค์ตั้งแต่โรงเรียนตอนเราเข้าโรงเรียนอนุบาลไปอะ เราไม่ได้เลือกคบเพื่อนใช่ไหมคะว่าเพื่อนคนนี้แบบหน้าตาไม่ตรง beauty standard ฉันไม่คบ หรือว่าเพื่อนคนนี้อ้วนไปฉันไม่คบเพื่อนคนนี้ผอมไปฉันไม่คบเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความผอมความอ้วนความดำอะไรมันคือเรียกว่าสวย แต่สิ่งที่ทำให้เราอะรู้มันคือผู้ใหญ่ที่บอกว่าเฮ้ยหนูสวยจังเลยลูก ในขณะที่เด็กข้างๆอะก็จะมองเราว่าเอ้า แล้วหนูไม่สวยเหรอ เราควรรณรงค์ตั้งแต่โรงเรียนเลย ตั้งแต่เด็กเลยให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะผิวสีไหน หรือว่าคุณจะหน้าตายังไง คุณจะตาตี่ตาโต คุณต้องได้รับความเท่าเทียมกัน คุณต้องไม่เลือกปฏิบัติ ซึ่งถามว่าคนคนนั้นผิดไหม ที่เขาจะตรง beauty standard เขาไม่ผิด อยู่ดีเขาเกิดมาเขาก็ตรง beauty standard เลยเฉยกลายว่าบางคนอาจจะโดนหมั่นไส้ด้วยที่ได้รับอะไรที่มากกว่าคนอื่น ตอนนี้ถามว่ามันแก้ในปัจจุบันยากไหม มันยาก แต่เราสามารถพูดออกไปได้เรื่อยๆ